โล
โอ้ หายไปนานเลย มึงกูไม่เคยเล่น map นี้เลย
Last player standing.
แสนมา
รถ
One drop, one drop.
In smoke, in smoke. Two men, two men.
Last player standing.
Let's try. เอ้ยถามว่ามา
Spike planted.
One here, one here.
โอ้โหเจน
Last player standing.
เฮเว่นตัว tower tower แม่ง
Spike planted.
มันโอ้โห มันอยู่นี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 ่
Last player standing.
อืม
One tower.
โอ้มันโดนบายด้วยนะ อยู่ tower เดินไปทางพี่อ่ะ
อุ้ย
น่าได้แทงอยู่100
ไอ้หน้าอยู่ไหนวะ
มีมันมี
อยู่นี่ไง
ไม่ใช่
ไม่ได้นี่
ไม่ทัน
เอออยู่นู่นนี่หว่า
ข้างล่างเหรอ
น่าจะข้างล่างสวยพี่ พี่ดูอาเคผม
โอ้ย120 114ยังไม่ตาย
One enemy remaining.
อาจารย์เอตัวเอง
ทำเนียนในเหี้ย
โลคนเจน
กูว่า tower ต้องมา
มันเอาตัวมันเจน
ไอ้หน้าไม่หาย
One enemy remaining.
ตอนนี้หาย โอ้
ผม
เจ็บเจ็บเจ็บ
One enemy.
อีกตัวหนึ่ง ขึ้น tower
tower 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 tower
ไม่มันผมว่ามันน่าจะตาย
โอ้
ไม่เก็บระเบิดระเบิดพี่
คืออ่ะ โอ้ยลากกระสุนไม่ลงอ่ะ
Enemy spotted A.
โอ้ย ขวามาก่อนทำไมเนี่ย
ตามมาตัวนั้น
เอาเลยเอาเลย
Last player standing.
โอ้โห
โอ้ยโดนชา
มาเก็บออบนี่ เคลียร์แบ็คเคลียร์ล่างไม่มีใครเคลียร์เลย เดินมาดูข้างบนกันหมดเลย
Defenders win. Match found.
จีหายไปนานเลย อุ้ย ว้าว มึงกูไม่เคยเล่น map นี้เลย มึงเอ้ยไปทางไหนอ่ะ เอ้าเออ
ลองพี่มันโผล่นี้ได้
เฮ้ย แล้วมันมา มึงกูยิงเลยนะไม่ได้อ๋อ กูนึกว่าเราเป็นคนกัน เราเป็นคนบุก
Reloading.
บีบีบี
ทำยังพี่
คือใจโล
โอ้ซ้ายสองตัว
Last player standing.
ซ้ายตัวหนึ่งเจ็บไม่รู้
Down B.
โอ้ย โอ้ยพี่ว่ามันต้องยังอยู่
One enemy remaining.
ไม่ใช่พี่
กูถือปืนนี้มาเพื่อการนี้ไงล่ะ เพราะกูยิงไม่โดนแค่นั้นแหละ มึงเจอกู กูเล่นแต่จัดมึงมาเดียว
อืมใช่เดินใกล้ตัวหนึง
One enemy remaining.
สวย อีกตัวหนึงเดินออก
อินสโมกว้าวเวลเพย์เออ
โยกหลัง
Placing swap turret destroyed.
ดูนะ
Here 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 โอ้มันเอาคืน มันเอาคืน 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 กูว่าแล้วมันต้องเอาคืน <laughs> Keep playing Jett
Spike planted.
โอ้ยกว่าจะตาย
One enemy remaining.
กูจะยิงเจ็ตตายอะเดี๋ยวจัดแบบหมดแม็กอะ
กดผิด
Can you heal? I'm here. <laughs> มันหากูไม่เจอร่วมอ่ะ
ไม่ได้ยินไม่มันพังมั้ง
เหมือนมันก็เอ้า ชิบหาย แล้ว
Defenders win.
ความชิบหายมาเยือนละตาหน้ากูบอกเลย
Spike
วู้
One enemy remaining. You should run.
เดี๋ยวนี้เหรอ
Last player standing.
Good attempt. My ultimate is ready. Your duty is not over.
Last player standing.
ที่ Blake them Blake
Wall raised. Here.
Last player standing.
โอ้โดดไม่ถึง ไม่ได้ว่าจะขึ้นข้างบน
Wall raised.
เอาเอาเอา
Last player standing.
วู้ยืนแอบวู้แฟดก็มีวู้ไม่ใช้วู้สุดยอดทีมวู้ฮู้
Enemy spotted.
ไม่ได้
Reloading.
Spike planted.
นี่แล้ว
Wall raised.
โอ้จีจีมีคนโง่
ชุบก็ชุบไม่ได้ใช่ไหม
Last player standing.
เอ้ยโดนสแกนชุบไม่ได้
One enemy remaining.